ขอเจริญสุขสวัสดี
ก็มักจะเห็นงูตัวใหญ่ๆเลื้อยขึ้นเลื้อยลงที่น้ำบ่อนี้ นะฮะที่น้ำบ่อนี้ก็จะมีงูตัวใหญ่ๆเลื้อยขึ้นเลื้อยลง
ค่ะ
พออาตมามาอยู่นี่ได้ไม่กี่วัน ก็มีคุณโยมท่านหนึ่งเดินทางมาจากกรุงเทพฝันว่าปู่ศรีสุโธอยากจะให้มาสร้างพญานาคราชล้อมน้ำบ่อบ่อน้ำนี้เนี่ยพระอาจารย์อนุญาตไหม อาตมาก็บอกว่าในเมื่อโยมฝันปู่ไปตามโยมโยมก็สร้างเลย ก็ให้ช่างสร้าง
อืม
แล้วเราก็ไม่มีแบบให้ช่างด้วยคุณโยมว่าช่างก็ไปจุดธูปกลางแจ้งอธิษฐานจิตเอาก็แล้วกันก็ได้ออกมา
อืมแต่สวยมากเลยอะค่ะสวยมาก
ตามแบบนั้น ก็ ท่านก็บอกเองว่าท่านคือปู่ศรีสุโธก็สร้างตามนั้น
อืม ทีเนี้ยจะให้สักการะท่านอย่างไรถึงจะให้ถูกต้องคะเพราะว่าหนูก็ แบบสับสนคนนู้นก็พูดอย่างคนนี้ก็พูดอย่างนี้ค่ะท่าน
เจริญพรสำหรับที่นี่เนาะสำหรับที่นี่ก็คือวิธีสักการะของท่านก็คือ1ธูป5ดอก
ค่ะค่ะ ค่ะ
ธูป5ดอกพวงมาลัยดอกไม้เท่าที่เรามี
ค่ะ
คุณโยมอธิษฐานจิตขอพรท่าน แล้วก็เมื่ออธิษฐานจิตขอพรท่านเสร็จเรียบร้อยแล้ววันใดที่คุณโยมสำเร็จผลเนี่ยก็มาสักการะบูชาท่าน สิ่งที่ท่านชอบมากที่สุดก็คือไข่ไก่
อ๋อเป็นต้มหรือสดคะ
เป็นไข่ไก่สดจากคุณโยม
ไข่ไก่สดนะคะ
เพราะว่าปู่ศรีสุโธที่อยู่ที่ม่อนพญานาคราชเนี่ยโยมจะสังเกตเห็นว่าเป็นสีขาวซึ่งต่างจากที่อื่น
อ๋อค่ะ
แรกเริ่มเดิมทีอาตมาก็จะทำเป็นสีเขียวแต่ในก็เกิดฝันว่าท่านบอกว่าขอเป็นสีขาวท่านจะมารักษาศีลแปด
อื
เพราะฉะนั้นปู่ศรีสุโธที่นี่ก็คือปู่ศรีสุโธปางทรงศีลแปด
ม อ๋อค่ะโอ้โฮนี่เป็นสิ่งที่ไม่เคยรู้มาก่อน
สาธุ
นะคะ แล้วก็หนูก็เลยแบบพอมาที่นี่ปุ๊บหนูผ่านมาเลยหนูแวะเข้ามาไหว้ทุกทีแต่ไม่เคยรู้อะไรเลย
จ้า
ไม่เคยรู้เลยก็คือมาไหว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะตั้งแต่เป็นเรือนไม้ใช่ไหมคะ
จ้าจ้าใช่
ก็เดินขึ้นไปไหว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สาธุ
วันเนี้ยเป็นสิ่งที่แบบได้รับรู้รับทราบอะไรหลายอย่างแต่หนูว่าสงสัยในเรื่อง อ่า การปฏิบัติธรรมที่นี่อะค่ะ
เจริญพร ที่นี่เนี่ยเราจะปฏิบัติธรรมเรียกว่าโพธิสมาธิภาวนา
คือ
การปฏิบัติธรรมในนิกายล้านนาเชียงใหม่ของเรา
อ๋อเหรอคะ
การปฏิบัติในล้านนาของเราเนี่ยคุณโยมแต่โบราณโบราณเนี่ยล้านนาเนี่ยมีความใกล้ชิดกับ12ปันนากับเชียงตุงกับมหายาน
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
เราก็รับวัฒนธรรมความเชื่อมาจากมหายานโดยส่วนมากเราเชื่อเกี่ยวกับเรื่องของพระโพธิสัตว์ ครูบาศรีวิชัยปรารถนาพุทธภูมิเป็นพระโพธิสัตว์ลูกศิษย์ลูกหาของท่านปรารถนาพุทธภูมิเป็นพระโพธิสัตว์เพราะฉะนั้นสมาธิในกายล้านนายกเอาครูบาศรีวิชัยเป็นต้นแบบเนี่ยเราก็จะปฏิบัติสมาธิภาวนาเพื่อไปเป็นพระโพธิสัตว์เพื่อไปเป็นพระพุทธเจ้าเรามีความเชื่อว่าทุกคนเป็นพระโพธิสัตว์โยม
พุทธศาสตร์
คือพระโพธิสัตว์ของลูก
ค่ะ
ลูกจะชั่วลูกจะเลวลูกจะทำผิดอย่างไรก็ตามโยมพร้อมที่จะอภัยให้ลูกเสมอ
ค่ะ
จะโกรธจะยังไงที่สุดแล้วเราก็อภัยให้ลูกเสมอนี่คือจิตแห่งพระโพธิสัตว์
ค่ะ
ทางเหนือเราเชื่อว่าอย่างนี้เพราะฉะนั้นเราจะพัฒนาจิตจากโพธิสัตว์น้อยเนี่ย ให้มีความเมตตาต่อทุกคนต่อสรรพสัตว์ทุกตัวตน ถ้าเรามีจิตแบบนี้ก็พัฒนาเป็นจิตของพระโพธิสัตว์ไปเป็นพระโพธิสัตว์ไปเป็นพระพุทธเจ้าครูบาเจ้าศรีวิชัยเคยสอนไว้ว่า
พระโพธิสัตว์
ถ้าเราเห็นคนจะตกน้ำตาย เราว่ายน้ำไม่เป็นก็จงกระโดดน้ำไปเพื่อช่วยให้เขารอดตัวเราตายไม่เป็นไร คือจิตแห่งพระโพธิสัตว์
อืมค่ะแล้วหนูถามนิดนึงค่ะในเรื่องของสีจีวรเนี่ยหนูข้องใจมานานแล้วหนูมาเจอท่านอีกแล้วหนูก็ เอ๊ะทำไม แบบ
อย่างนี้นะคุณโยม
ค่ะ ค่ะ
สีจีวรถ้าเราพูดตามพระธรรมวินัย
ค่ะ
ที่มาของสีมีอยู่6อย่าง
ค่ะ
6อย่างพระพุทธเจ้าบัญญัติไว้ว่าสีของพระเนี่ยใช้ได้6อย่าง รากไม้ เอารากไม้ย้อมก็ได้ดอกไม้ย้อมก็ได้แก่นไม้ย้อมก็ได้ใบไม้ย้อมก็ได้ผลไม้ย้อมก็ได้หรือ 2-3 อย่างย้อมก็ได้ ก็ถือว่าเป็นสีจีวรของพระขึ้นอยู่กับว่าแต่ละท้องถิ่นแต่ละสถานที่มีวัสดุในการย้อมเนี่ยเป็นอย่างไร
อืม ยอม หนู
ก็สามารถย้อมได้
หนูเข้าใจว่าเป็นนิกายหนูก็เลยแบบ
ไม่ใช่ค่ะถ้าเราพูดถึง
ไม่ใช่อ๋อ สาธุค่ะได้รู้วันเนี้ยค่ะ
พูดถึงพระธรรมวินัยนะคุณโยม
ค่ะ น้ำ 8.5 นาโนอาคาดิง น้ำดื่มโครงสร้างหกเหลี่ยม โมเลกุลขนาดเล็ก HTO2 ดื่มง่ายเพื่อสุขภาพที่ดี เทคโนโลยีจากญี่ปุ่น
เอวังโหนตุ